สวัสดีครับ ผม Siriphot-Service นะครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขนาด 3,500 วัตต์ของ Home UZE ตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า Volume เสียนะฮะ แล้วก็ลูกค้าทำการ รื้อ Volume ออกมา แล้วก็ตัดสายเรียบร้อย นะครับ ก็คือตัวนี้ นะฮะ เนี่ยครับ ลูกค้าตัดเอาสายไฟไปใช้ด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการแก้ไขแล้วก็เช็ควงจรดูนะฮะว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ใส่ volume เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ ตรงสวิตช์ pressure เราได้ทำการเอาไขควงดันเอาไว้นะครับ แล้วก็มาลองเปิด ไฟนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ลองหมุนนะครับ โอเค เร่ง โอเค สรุปว่าเครื่องใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง กด test นะฮะ ตัดนะฮะ reset test reset โอเค นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เราไม่ได้ต่อสายกาวไว้นะครับ ตัวไฟ LSD จะไม่ติดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน volume แล้วเครื่องใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็เตรียมส่งคืนให้กับลูกค้าครับ ปิดไฟเรียบร้อยครับ ก็เป็นอันว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับของ Home UZE นะครับ ขนาด 3,500 วัตต์ เราก็ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ